หาดอก กระเจียว นะคะจะเก็บดอกกระเจียวละ เริ่มขึ้นละ ดอกกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้ง เริ่มโผล่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาหญ้าแล้ว อันนี้ก็กินได้แล้ว แอบแอบในพงหญ้า อันนี้ก็ขึ้นโตมานิดนึง เราไม่ได้เอาไอ้นั่นออกเราไม่ได้เอา หัวเขาออกนะคะปีที่แล้วก็จะขึ้น ของเขาเอง ตามแถวตามแนวเดิม กำลังแทงต้นขึ้น ช่วงนี้ก็ฝน ฝนมาเขาก็แทงต้นขึ้นนะคะ อันนี้คือแถวเดิมเขาอีกสักประมาณ ไม่ถึงเดือนเขาน่าจะขึ้นเต็มแล้ว เราก็จะได้เอาหญ้าเอาอะไรให้เรียบร้อย กระเจียวหวาน เมื่อวานก็เก็บไปเที่ยวหนึ่งแล้ว หัวเขาออกนะคะปีที่แล้วก็จะขึ้น ของเขาเอง ตามแถวตามแนวเดิม กำลังแทงต้นขึ้น ช่วงนี้ก็ฝน ฝนมาเขาก็แทงต้นขึ้นนะคะ อันนี้คือแถวเดิมเขาอีกสักประมาณ ไม่ถึงเดือนเขาน่าจะขึ้นเต็มแล้ว เราก็จะได้เอาหญ้าเอาอะไรให้เรียบร้อย กระเจียวหวาน เมื่อวานก็เก็บ